หนึ่ง
The Asylum
ผมโดนผมกรีดอะ acting ผม acting ผม
The
อืมแน่นอน
The Asylum Chapter 1อย่าเคติ้งก็มา
กดตรงไหนหรือว่ารออย่าง
Reading
เดียว
This is horror game which you many cruising depending and
warning this is
listening
horror แปลว่าอะไรวะ
the following game
อ่านไม่ออก
อืม
This word
อ่านไม่ออกเหมือนกันช่างมันเถอะ <laughs> แปลไม่ทัน
คุณสวมใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุด
แปลไม่ทัน
อุ้ยตกใจย้อน้
โอ
ย้อนตกลงมา
หัว
<laughs>
หัวไอยอนหัวไอยอนคือตรงหน้ากู แต่ลาย
You are an explorer you are here the explorer in
ไอยอนเสียงใครเยอะกันวะ
ครับ หาไม่รู้
แปะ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 อ๋อเสียงพิมพ์ไอ้เหี้ย
เสียงตัวอักษร มีไฟฉาย เราอยู่ในบังเกอร์
แบตหมดไหม Missing people journal
โอเคไม่อ่านแล้วกันกูอ่านไม่ออก
Background information journal
อย่าเอามัน
ไม่อ่านไม่ออกไป
มันอยู่ข้างหน้าจออ่ะเอาออกยังไงอ่ะ
citizen
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆน่าจะออกมั้ง นี่ เปิดประตูได้ปะวะ
ยังไงอยู่ไหนไม่ออกละ
เปิดประตูไม่ได้
เฮ้ยทำไมโอ้โห ไม่เอาไปทิ้ง
กระโดดไหม
ที่นั่งเนี่ยโซฟาเนี่ย
เราอยู่ในไอ้นั่นอะ
เตียง
เดี๋ยว asylum มันแปลว่าพวกฐานทัพพวก อะไรวะฐานทัพ
ที่กำบัง
ที่ทำกำบัง
เออได้ด้วย
ไหน
ทางนี้เปิดได้ Generator active
เออ
something is open มีบางอย่างเปิด
หน้ามึงอ่ะกูเปิดแน่
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน <laughs> มึงอันนี้แบบผีมึงตั้งใจเล่นหน่อยดิ เดี๋ยวมึงก็โดนผีแดกหรอก
กลัวอะไรมึงอะไร Mimic กูไม่เคยตกใจอะเอาจริงๆนะที่กูเล่น
ใช่เหรอ
ถามไปตัวที่กูไม่เคยกรีดอะ
ยี่แต่ Mimic มึงรู้หมดแล้วไงอันนี้มึงอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
ไม่ Mimic ไม่รู้กูเพิ่งมาเล่นกู
เอาเหรอ
ใช่
เออเราด้วยดี
มาเร็วมาเร็ว
เออกลัวอะไรอะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เปิดยังวะ
นี่เปิดได้ ตรงนี้เปิดได้
อะไรนะ
โอ้ย โอ้ยมีคนอ๋อคุณนึกว่า โทมัสเอดิสันหลอดไฟ
<laughs> อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย
อุ้ย อะไรเนี่ย
ภาพตกภาพตก พี่นำดิ เอ้ย
อุ้ยมืดอะมืดอะอย่า
เอ้ย ไฟฉายไม่เปิดวะ
ไม่ใช่ไม่
ไปไป
ใช่ไม่ เออกูผิดทางโทษที
พี่นำไปพี่นำไป มึงไม่กลัวมึงนำไป มึงไม่กลัวมึงนำไป
แป๊บนึงดูก่อน ดูก่อนว่ามันมีอะไร
ไม่มีไม่มี
ไฟฉายไม่ติด
ไม่มีไม่มีไม่มี เอาจริงปะ
เฮ้ยอะไรตาแดงก่ำเหรอเพื่อน
ไม่ใช่แมปเฉยๆหรือเปล่าเออ
อ๋อ
เออมันเป็นไฟ
เฮ้ย ตัวนี้มีโซฟาดีแล้วว่ะดูดิ
อุ้ยโซฟาดูดี อ่ะจริงปะกู
ไม่ขึ้นสนง ไม่ขึ้นสนงไม่ขึ้นสนิมอะนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
กดได้ปะ
มีรอยเลือดมีรอยเลือด
ไหนอ่ะ
เนี่ยตรง
โอ้โห
เนี่ย
กระจกอะ อือหือ
นึกว่ามือไททันไอ้เหี้ยอยากจีฝ่าย
เอาจริงปะกูเกลียดวะกูเกลียดแบบผีวะ เลิกเล่นยังทันนะ
เอาเข้ามาไหม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
<laughs> ตกใจ
อะไรอ่ะ
ตกใจหนูมาไล่ The Light on
<laughs>
ไฟเปิดขึ้น เจอเตเตอร์อีกแล้ว
ไป
ขอปิดเสียงเกมแค่นี้ก่อน
มองไม่เห็นทาง
อืม
โอเคปิด
ระวังไฟช็อตเพื่อน นี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันวะ ทางไหนต่ออะ ไฟเปิดแล้วอะ
ไป
ออกไปเหรอ
เดิน เดินออกไปข้างนอกปะ
นำดิพี่
ทางเดิม
ไป <laughs> กูไม่ชอบแบบผีเหี้ย
ไม่ชอบเหมือนกันเลย
แต่ตัวชอบเล่นมิมิก
จริงแต่เขาก็กลัวนะ อุ้ย
อะไร
<laughs> กู กูเก่งรออยู่ไอ้เหี้ยเปิดดิเปิดดิ
เขาหลับตาข้างเดียวเล่นอยู่เนี่ย
พี่เปิดไฟ เปิดไฟ Generator active มีบางอย่างเปิดขึ้นอีกแล้ว
อะไรอ่ะ อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
ใช้ไม่ได้ มันเขียนว่าใช้ไม่ได้
ทางออกเอ้ยทางที่เราเข้ามาประตูนี้ปะเอ้ยไม่ใช่ดิ
เปิดไปแล้วประตูนั้น
มีประตู
ประตูนี้ก็เปิดไปแล้ว
มันมีประตูนึงที่ไม่เปิดอะประตูท้ายสุดเลยปะ
ว่าอันสุดท้ายน่าจะมี jump scare ต้องให้ยอด
เนี่ย
เออ
นำ
แป๊บนึงนะหลับตาก่อนโอเค
<laughs> ไปพี่ ไม่มีไม่มีกลัวอะไรกันเอ้ย
อะไร
กลัวอะไรกัน
ไฟมันมองไม่เห็นนะ
พี่ มึงนำ <laughs> มึงนำดิ <laughs> ตา
เฮ้ย
ตากล้องไม่นำหรอกนะ
ทำไมอะ
<laughs> มึงนำเลยเพื่อนนะ <laughs> ถึงกูจะเป็นตากล้องแต่กูไม่นำหรอก
เฮ้ยมันมีประตูยอดมึงเปิดประตูนู้นดิ
ได้เลย
ทางขวา
ยัง
เฮ้ย
ประตูเมื่อกี้ล็อก
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
<laughs> ประตูเมื่อกี้ พวกเรา panic อะพวกเรา
เฮ้ย
panic กันเองอะ
ไม่มันเป็นเสียงดังปังเลยมึงไม่ได้ยินหรอ
ได้ยินเสียงประตูไงเมื่อกี้
ไม่รู้นะเขามีเสียงอยู่
มึงดูดิตอนมืออีกแล้ว
มือ มือเลือดอีกแล้วอะ สติ๊กเกอร์เดียวกันเป๊ะเลย
ไอ้ย้อนสะดุ้งจัดอะ ไอ้ย้อนไม่สะดุ้งจัด
<laughs> มันไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่ไปลองเปิดประตูไหม
อาจจะแบบ มีอะไรอยู่ก็เป็นได้
ไม่มี ไม่มี ไม่มีจริงๆไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ทำไมไฟฉายกูมันไม่ค่อยติดเลยวะ
ของกูก็ไม่สว่างเหมือนกูถือไปงั้นอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยสว่างอยู่นี่หว่าพี่เปิดประตูดิ
เอา มึงออกใช่ไหม
เปิดไม่ได้เหรอ
ฮะ
เปิดไม่ได้
ไปทางไหนอะ ทางไหนอะ
นี่ปะ
นะ ไม่ใช่หรอก หาไม่เจอจริงๆเนี่ย
มันให้แก้อะไรสักอย่าง
เอ้ยนี่ไงประตู
อ๋อ
ชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ดีนะกูเข่งก่อนแล้วกูเก่งทันเลยสัส
เมื่อกี้ที่อยู่มันก็พุ่งเข้าไปหายอน
ขนาดกูเก่งทันนะเนี่ย ชื่อผี
อ๋อกูรู้แล้วมันจะเป็นตัวสามตาตัวเดินเข้ามาดิ
อาราชาไปไหนเข้ามาเข้ามา
ฮะ
เข้ามาเข้ามา
เอา โยนแล้วกัน
มีปะเนี่ยไอ้สัส
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เชี่ยแม่ง
เดี๋ยวเตรียมกรีด
กูแพนิคหมดแล้วเนี่ย
หนาวไหมเพื่อน
เดี๋ยวดูหลังให้
เฮ้ยตากล้องไม่ทำไป ไป ทางไหนวะพี่เขามงกตแน่เลยวะ
ค่อยๆเดิน
จับมาแก
มันมีทางลงอะลงไหม
โดดลงเหรอเฮ้ยไปเช็คอีกทางก่อน อ้าว <laughs> ลงมาลงมา
ไปเรา
ลงมาลงมาไม่ปลอดภัยปลอดภัย
อุ้ยเสียงอะไรวะยอดเดิน
เฮ้ยเสียงคนเดินเฮ้ยเสียงเท้าเดินปกติไม่มีอะไร
มัน หญิง
ไฟมันไม่สว่าง
เสียงวึง เสียงวึง เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
มาช่วยให้
เฮ้ยเฮียเสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไรตามหลังมาไอ้ผีวิ่งเสียงตามหลังมามึงรีบเปิดประตูนี้
นะข้างหลังอะ เปิดแล้ว
ไม่มืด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 
ขึ้นขึ้นขึ้นกูขึ้นเลย
มันมีเสียงตามมันมีเสียงตามหลังมาเมื่อกี้แตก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 เลย
เมื่อกี้อะไรข้างหลังไม่รู้ว่า เมื่อกี้ตาแดงๆข้างหลังย้อนเลยอะ
ใช่เหรอ
ขึ้นไป
อุ้ยเสียตาแดงๆอีกแล้วรอบนี้มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์มาดิ พี่นำดิ <laughs> กูเองมา ไอ้หายไปแล้วหายแล้ว
เอา
หายไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยรอยเลือด เชี่ย
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยตังกลางหน้าจอ
<laughs> เมื่อกี้มีอะไรโผล่วะไอ้สปริงเหรอ
มันมีเฮ้ยไอ้ผี ผีมัน jump scare กูเมื่อกี้
ล็อกล็อก เมื่อกี้เพื่อจะไปแกเหมือนกัน Horrible small it เดี๋ยวกูใส่ซับไว้ให้แล้วกันกูแปลไม่ทัน ไม่แปลไม่ทันหรอกแปลไม่ออก
ไปแปลใน Google Translate แล้วกูว่า
อืม แน่นอน
อันนี้ไม่มีอะไร
ผีแบบนี้มันเป็นตัวสปริงเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกินเลย
<laughs> ยูผีล็อก ไม่มีอะไรอ่ะ เมื่อกี้เจเปิด generator เจนทุยเปิด generator ยัง
หาอยู่มันอยู่ตรงไหน
เออไม่มี เอ้ยมันมีทางขึ้นไปอีกอะพี่เมื่อกี้
ไหน
มันมีทางขึ้นไปอีกอะตรงบันไดอะ
ไม่มี
มีทางขึ้นไปอีกมีทางขึ้นไปอีก
เปิดห้องนี้ไงเปิดห้องนี้เปิดห้องนี้
ไปดิอ่ะ
เอาไปเปิดห้องอื่นๆต่อ
ล็อกว่ะ
ห้องนี้น่าจะห้องสุดท้าย เนี่ยเห็นปะ
โอเค
มีไหม
หุยหุย
เฮ้ย
หุยหุย หุย
<laughs>
หุยล
รถขยับเอง
มพัดลมพัดลมแรงลมแรงลมแรง เสียงบูบูเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเกือบกรีด
ไอพีเกือบฟิน สปริงมาเปล่า นะแน่นะแน
แอะ มันเป็นผีของ
่
มันเป็นผีของกระดูกมันไม่ใช่ ผีตะปงผีสปริงอะไร
ก็มันเหมือนสปริงนี่นะพี่ต้องลงว่ะ
อืม
ทำไมพวกเราไม่กระโดดไปวะ
มันกระโดดไม่ได้
เฮ้ยมันเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ <laughs> มีสามตามันมีสามตา
เหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนจริงเหมือนจริง กดได้ปะ
มันไม่ได้ต้องไปนี่ก่อน
เฮ้ยลองดูดิ
ว่ามันเปิดได้แค่อันเดียว
เสียงอะไรอ่ะ ใช่ลองถูๆดิถูๆดิ
เสียง
ไม่ได้
เสียง
เมื่อกี้มันมีเสียงไม่
เสียง
แค่เสียงบรรยากาศเฉย
เสียง เสียง เสียงมา
เฮ้ยเนี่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 ยมาเดินมาดักแล้ว น่ากลัวจังเลย ว้าวน่ากลัวจังเลยอันนี้กู <laughs> หูฟังดีไปหน่อยนะ
กูว่าทำไมกูเดินขึ้นไปไม่ได้ที่ไหนได้ติดไอ้เพี้ยผีโง่นี่
<laughs> เริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มด่าผีกันแล้วเนี่ย เอ๊ะห้องเหลือห้องนั้นอะไปได้ปะ
เอ้ยเสียงแมลงวันอยู่ในห้อง
พี่มันมีห้องอื่นอีกปะ เนี่ยมันมีทางขึ้นเนี่ยมันมีทางขึ้นเห็นไหม
เสียงแมลงวัน
เนี่ย
ไปได้ปะ
นะแน่ นะแน่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ตัวเอง
เฮ้ยอย่าง
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
ว่าเลย
<laughs> ห้องอะไรอ่ะ โอ้โห อยู่ดีกูก็เด้งเข้ามาแต่เด้ย กูตกใจเลยกูเด้งเข้ามาได้ไง ก็จะอ่านชื่อห้องซะหน่อยเมื่อกี้พี่รอด้วย พี่รอด้วยรอตากล้องด้วยเชี่ยดิ ไอพี่รอตากล้องด้วย
เออ
พี่เออ
มืด
พี่ตัวมึงสั่นเอ้ยอยู่ไหนอะไปไหนเออ
เออ เออ กูรู้สึกกูรู้สึกว่าแม่งเจออยู่
เฮ้ยเมื่อกี้ กูเห็นตาแดงๆอะไปไหนแล้ววะ
มึงเดินไปข้างหน้าดิ
กูเห็นตาแดงๆอะแต่ตอนนี้กูไม่เห็นอะไรแล้วอะ โอ้ shit motherfucker
เนี่ยมัน โอ้โคตรเยอะอะ
โอ้โห
โคตรเยอะ
กูหลับตาแล้วพี่เชื่อกูดิกูหลับตาอยู่หลับตาอยู่
ข้างล่างเต็มข้างล่างเต็มเลย
อุ้ย อุ้ย
นะ
เฮ้ยตาแดงๆจ้องกูทำไมเนี่ยจ้องกูทำไมเฮ้ย
อ้าวทำไงมืดมาก
จ้องทำไมเดี๋ยวคิดค่าจ้อง20หรอกโถย
มันมืดมากเลยอะเพื่อน
เออแต่หาทางออกไม่เจอแล้วเฮ้ย เห็นชื่อยังเห็นชื่อกันอยู่ปะ
เห็น
เห็น
ลองคำทางไปดิ โอ๊ย
อะไร อะไร อะไรเพื่อน
Generator
เพื่อน
มันแค่ generator เพื่อน
เพื่อนกูจะโอ เพื่อนกูจะโอทุกอย่าง
<laughs> กูยังไม่โอ้เลยยุ้ยเมื่อกี้
<laughs> เธอได้ยินไหม
<laughs>
คือแบบตกใจเสียงย้อนแทนแล้วตอนนี้
พี่มีห้องหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
เอ้า โอ้ย ตัวหนังสือไอ้เหี้ยตกใจเลย
ใช้ไม่ได้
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 นี่ก็ใช้ไม่ได้ โอ้ยตก
เฮ้ย มึงลงไปแบบไม่คิดอะไรเลยเหรอ
นี่พังประตูเข้าไป
เอเค เฮียพีมีพลังว่ะ
<chuckles>
เออ
โอ้ย
อยู่ดีนี่ก็เปิดว่ะ
ตกใจยันเสียงเลยครับเพื่อนผม
ไม
อ่านไม่ได้
่
ต้องไปหา
แค่ เวิลเฉยๆเออ
ต้องไปปั่นไฟ เอ้ยมันมี shop ด้วยอ่ะ
ไหนอะ
ขายอะไรขายตัวไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มีกะหรี่ขายไหม
เอ้ยนี่มันทางเข้านี่
<laughs> เดี๋ยวมานี่ดิ เดี๋ยวนี่
ไปไหนอะ เอ้ยแล้ว
เดี๋ยวนี่
อีกคนนึงหายไปไหนอะชา
อยู่นี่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 
ก็กลุ่มมันไว้เดี๋ยวหายเดี๋ยวผีจับตัวอย่าอย่า
เดี๋ยวมาเร็ว
อยู่นี่
อย่า
มืดอีกแล้ว
เฮ้ย
มีเสียงมาแล้วเตรียมตัวเลย
มา
ไปไหนแล้ววะ
มึงวิ่งข้างหลังกับเพื่อน
เสียงไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
นำไหมแต่กล้องยังนำไหม
ไม่อะ เฮ้ยตากล้องไม่อยากนำมึงนำเลยเพื่อน แต่กล้องไม่อยากนำนำเลย เปิด
ประตูทางนั้นเปิดมาได้ใช่ปะ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
อุ้ย
นี่ออกมาข้างนอก
ห้องปลูกกัญชา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ห้องปลูกกัญชา
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยกูมาเต็มเลยเพื่อน
เราออกมาแล้วอ่ะจบแล้วเหรอ
ฮะ ฮะ ฮะ
เฮ้ยอาจจะยังไม่จบก็ได้
ฮะ
ลองสำรวจก่อนลองสำรวจดูก่อน สุดแมปแล้วเอ้าเข้า cutscene พี่
เออกูก็เข้าครับพี่
จบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่
เชี่ย ชาแซมปะ
อ้าว
อ้าวไฟดับ
แสงไฟสีเขียวอ่ะ
อืมใคร
กี่แลนเทิร์นนะวะ
<laughs> อะไรอ่ะ
ไม่มีการหันมามอง
นั่นไงผี
เฮ้ยมีการโยกหัวด้วยบายบายอันนี้บายบาย
โอ้ย บ้าบ้า เฮ้ย
อุ้ยหายไปแล้ว
อะไร โอ้โหกูกลัวมากเลยอ่ะอย่าให้เจอที่ไหนนะกูจะตบใครให้มึงเล่นไฟอ่ะ
<laughs> เออเปลืองไฟนะรู้ไหมฮะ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 เฮ้ยเฮ้ย
จะปิดไฟก็ปิดดีๆสิ
เฮ้ย เฮ้ยพีมันเดินมาใกล้มันเดินมาใกล้มันเดินมาใกล้
กูไม่เห็นอ่ะ
มันเดินมาใกล้ไม่เสียงเสียงเสียง
กูไม่เห็น ไม่ได้ยิน อ่ะเปิดไฟแก
ทำไมไฟ
ไอ้เฮียนี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไฟจากใครเนี่ย สีเขียวเขียว
อย่าให้กูเจอนะกูจะสักเบ้าตาให้เขียวเลยสัส
พอแล้ว
<laughs> Be to continue โปรดติดตามตอนต่อไปเออ
มี
to be อ่ะโทษโทษโทษ
ไม่ใช่ B2 เพื่อน
อะไร <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป